supermarket ทั่วไปมีช่องจ่ายเงินด่วน แต่ที่นี่เปิดช่อง slow lane บริการแบบช้าพิเศษให้กับลูกค้า ที่จัมโบ้ supermarket เนเธอร์แลนด์มีช่องจ่ายเงินที่ลูกค้าใช้เวลาพูดคุย ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบอย่างเป็นกันเอง ไม่เร่งรีบ แม้จะสร้างมาให้ผู้สูงอายุ แต่ก็เปิดกว้างให้กับคนทุกวัยด้วย เพราะความเหงาไม่เกี่ยวกับอายุ เกิดกับใครก็ได้ทุกที่ทุกเวลา การพูดคุยกันสั้นๆ อาจช่วยเยียวยาใจได้มากมาย โครงการนี้ได้ผลตอบรับดีมาก จัมโบ้เลยเปิด slow lane เพิ่มขึ้นอีกหลายร้อยแห่งทั่วประเทศ และยังเปิดมุมกาแฟให้นั่งพูดคุยกันด้วย และนี่เป็นส่วนหนึ่งของโครงการแนวร่วมต้านความเหงาแห่งชาติ โดยกระทรวงสาธารณสุขและสวัสดิการ ร่วมกับ ยี่สิบ องค์กรทำโครงการบรรเทาเหงาทั่วประเทศ ปัจจุบันเนเธอร์แลนด์มีประชากรสูงอายุกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านคน และหนึ่งในสามของผู้สูงอายุบอกว่าตัวเองเหงา และตอนนี้ Slow Lane ก็กำลังขยายตัวไปหลายประเทศ เพื่อตอบโจทย์สังคมผู้สูงอายุ คนมีลูกเล็ก กลุ่มคนพิเศษ เทคโนโลยีช่วยอำนวยความสะดวกได้จริง แต่ก็ทำให้เราเหินห่างกันมากขึ้น บางครั้งการที่เราได้พูดคุยกับคนจริง ๆ ก็ทำให้เราสบายใจและรู้สึกดีกว่าพูดคุยกับหุ่นยนต์